ไอ้หวังมึงยังอยู่อีกเหรอไอ้หวังไอ้เหี้ยคือกูไม่รู้อะว่าเป็นยังไงว่าแบบมันจะสกปรกขนาดไหนตอนนี้ไดมอนเฮดมันตีกับเดลิเปอร์อยู่อะถ้ามึงแบบเผลอโอกาสเนี้ยไปเก็บมันมึงก็ได้ตังค์ไงบางทีเว้ยหนังสนุกอะไอ้เหี้ยมันต้องมีตัวร้ายอะไอ้เหี้ยมึงอยากให้หนังสนุกไหมอะมึงก็ยอมเป็นตัวร้ายอะแต่กูกูมองว่ามึงควรไถอะมึงควรแบบหาแก๊งเล็กอะบางทีเราต้องให้พวกนี้มันหาตังค์ให้เว้ยไอ้เหี้ยเมืองมันสงบสุขเกินไปแล้วมันทำงานโดยไม่กลัวใครอะเสาร์อาทิตย์ไงดีจีอะดีจีตัวไถนั่นดีจีอะตัวมีตังค์เลยไอ้เหี้ย
RebirthzTV เอช ที RebirthzTV เอช ที RebirthzTV เอช ที
ขอบคุณซาเรมไทยด้วยนะครับแชมป์ขอบคุณแชมป์ด้วยนะครับ กด sub กันเยอะๆนะ เอาเลย ขับเพลินไม่ได้สักที <laughs> ชุด
เนี่ยอ่าเข้ามาแล้ว
มึงไปตีใครวะมึง
เดี๋ยวลุงเข้ามาแล้ว
ไม่มึงตีใครมานะมึงเลยเปลี่ยนชุดเป็นชุดเนี้ย
ผมเออซาเวจนะครับลุงอ๋อ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อผมจะ ปรึกษาเรื่องคือมีจักรพรรดิมาเอามาเก็บสวยพวกผม
อ่า
ในเรื่องนี้
อืม
แล้วทีเนี้ยผมอ่ะก็ไปเก็บสวยคนที่แก๊งเล็กกว่าผม
อืม
ใช่แล้วทีเนี้ยถ้าเขามีจักรพรรดิคุมอยู่อะครับเราควรทำยังไงได้บ้าง
จักรพรรดิคุมอยู่เหรอ
ใช่ครับ
เอ่อ ไม่ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าจักรพรรดิเขาไม่ได้ยุ่งอะไรกับพวกนี้อยู่แล้วนี่
ถ้าปัญหาคือถ้าผมเรียกเก็บเขาแล้วจักรพรรดิเก็บผมอีกรอบนึงอย่างเงี้ยครับ
เออมึงก็ซวยไงถ้าอย่างนั้นอะ
แล้วแล้วสมมติว่าอันนี้ครับลุงแล้วสมมติว่าจักรพรรดิเขามาเก็บผมใช่ปะฝั่งเขาอะแล้วผมบอกจักรพรรดิผมอย่างเงี้ยจักรพรรดิผมจะช่วยไหมครับ
ถ้าจักรพรรดิมึงแข่งกว่าจักรพรรดิเขาอะ ก็ก็ช่วยไง
อ๋อ
งั้นจบแล้วลง
โอเค
งั้นจบแล้ว
เออถ้าว่าถ้า
งั้นจบละ
มันวัดมันวัดโดยที่มึงอยู่อะว่าจักรพรรดิไหนแข่งกว่าจักรพรรดิมึงอะมันปลาใหญ่กินปลาเล็กอยู่แล้วอะ ตอนเนี้ย ถ้า
ง่ายๆมันจะ
ใช่แต่จักรพรรดิมึงอะเขาเขาจะเขาจะช่วยมึงแบบในการไอ้นี่หรือเปล่าอะแค่นั้นเอง
อ๋อคือแล้วสมมติว่า สมมติว่าถ้าจักรพรรดิผมไม่ช่วยอย่างเงี้ยแล้ว ผมจะต้องจ่ายของจักรพรรดิผมไหมอะ
เออ ไม่รู้อ่ะก็ต้องไม่รู้อ่ะ
คือจ่ายไม่จ่ายเราก็โดนเว้ยอย่างเงี้ย
เราผมผมอยากผมอยากรู้ครับอันนี้ครับลุงบอกว่าเราสามารถย้ายจักรพรรดิได้ไหมครับ ถ้าแบบว่าเขาตอบรับอะครับ
ใช่ครับ
ได้นะ
สาสามารถย้ายได้ใช่ไหมครับ
ย้ายได้หมดเลยแล้วแต่พวกมึงจะเดินอ่ะ จักรพรรดิมันมีแค่หน้าที่ไก่เกลี่ยแต่ถามว่าจักรพรรดิจะปกครองในการช่วยเหลือมึงก็แล้วแต่จักรพรรดินั้นว่าเขาไหวกับจักรพรรดินั้นหรือเปล่าเขาจะช่วยมึงในการตีถ้าสมมติจักรพรรดิมันไฟกันเองอ่ะทรัพยากรมันเสียเยอะอยู่แล้วไง
รีเบอร์ทีวีเลิฟ
นึกภาพออกปะ
ครับนึกภาพออกครับ
เออเออ แต่ถ้าสมมติสมมตินะถ้าจักรพรรดิถ้าสมมติจักรพรรดิไปช่วยแล้วจักรพรรดิมึงแพ้อะอย่างเงี้ย งั้นมึงชิบหายเลยนะ
คือคือพวกผมมีสองสองสองทางเลือกใช่ไหมครับก็คือสมมติว่าจักรพรรดิผมสู้ไม่ได้อย่างเงี้ยผมก็ไม่จ่ายจักรพรรดิผม
งานเข้าเราละ
อืม
ถ้าเขาไม่ช่วยขึ้นมาจริงผมอาจจะย้ายถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาอ้าแขนรับอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องฮะ ซิกซิกช่วยกูได้ชัวร์เลยไอ้สัตว์
ชิบหายแล้วแต่ละทาง
อ่ะ
นั่นแหละก็รอดูหน้างานรอบเนี้ยเพราะว่า
เออ
เนี่ยเนี่ยพี่หวัง พี่หวังไป
ไอ้หวังมึงยังอยู่อีกเหรอไอ้หวังไอ้เหี้ย
สวัสดีครับลุง
ยังอยู่อีกเหรอ
อยู่ครับอยู่ครับ มีอันนี้มีรายการเปล่าครับเนี่ย
เป็นไงบ้างพี่ บอกว่าคุยผมปรึกษาเรื่องจักรพรรดิไงพี่
พี่ไปคุยกับเอแซมาแล้ว
อ่า
ไอ้แซมว่าไงอ่ะ
อ้าวว่าไง เขาไก่ไก่อย่างเดียวครับเขาไม่น่าจะแบบลงมาอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกผมก็เสียวๆอยู่ครับ
เออถ้าลงมามันเสียเยอะไงถ้ามันลงมามันก็เสียเยอะไง แต่ถ้าเป็นซิกซิกอาจจะลงก็ได้เขาจะตีกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ก็คือ
เอ เอส เอฟ กับ แอล เค อ่ะ
โอเค เขาถามผมอยู่ว่าใครคุมพวกผมผมเลยบอก แอล เค ครับ ก็เลยแบบ เลยตกใจอยู่นิดนึง
อ้าว เอาตอนนี้ แอล เค คุมมึง
ใช่ครับใช่
ตั้งแต่ที่ซาเวตอะครับ
อ้าวแล้ว แล้วใครเก็บมึง
แอลเค
โอเคครับ
ครับ
แอล เค ครับ
อ๋อ <laughs> อ๋ออ๋อ
ผมผมก็เลยไปไล่ถ่ายตังค์เด็กอื่นครับแล้วก็มาจ่ายเขาเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อมึงอยู่ แอล เค อยู่แล้ว แอล เค มึงอยู่ แอล เค มึงก็ต้องจ่าย แอล เค ดิ แต่ถ้ามึงเลือกที่จะไม่จ่ายก็ได้แล้วแต่การดูแลของจักรพรรดินั้นนะ
ผมผมน่าจะจ่ายครับลุงแต่แต่ผมผมยังไม่คือเงินพวกผมไม่มีไงผมก็เลยแบบต้องไปถ่ายเงินบ้านมาครับลุง
ไม่จ่ายแล้วก็พับเพียบ ใช่ครับต้อง
เออมันก็ต้องเก็บแกงเล็กอะใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กไง
ต้องทำ
ดับเบิลเฮดไง
โอ้โห แต่ว่าเทส
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
อย่าเลยพี่
เออมึงอยากสนุกอะมึงไม่อยากสนุกเหรอ
ถ้าอยากสนุกไปพวกแอล
เพราะว่าตอนเนี้ยกูกูบอกว่ากูกูบอกว่านะ
จี อาร์ พวก The Ripper ไม่ใช่เหรอพี่
คือกูไม่รู้อะว่าเป็นยังไงว่าแบบมันจะสกปรกขนาดไหนตอนเนี้ยไดมอนด์เฮดมันตีกับเดลิเปอร์อยู่อะถ้ามึงแบบเผลอโอกาสเนี้ยไปเก็บมันมึงก็ได้ตังค์ไง เพราะมันไม่กล้าเจอสองทางอยู่แล้วเว้ยหาโอกาสได้เป็นประโยชน์ไอ้เหี้ยมาเฟียมันไม่เลือกกติกาหรอกไอ้สัตว์
ลงไปแต่สาบแช่งผมมาเดะไอ้นั่นนะ
ไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยตอนนี้มึงก็ตกต่ำอยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
เป็นจอมมารสักครั้งหนึ่งยังไม่เป็นไรไปหรอกไอ้สัตว์ บางทีเว้ย หนังสนุกอ่ะไอ้เหี้ยมันต้องมีตัวร้ายอ่ะไอ้เหี้ย มึงอยากให้หนังสนุกไหมอ่ะมึงก็ยอมเป็นตัวร้ายอ่ะ
ก็เขาบอกว่าเราเรียกเยอะเกินอ่ะเขาก็เลยจะแบบมารู้ว่าเขาไม่ได้บอกหมดอ่ะเขาบอกว่าเขาแค่แบบมาคอยไกล่เกลี่ยแบบแค่คุยอะไรให้อย่างเดียวอ่ะ
อืมอืมอืม อ่า
และพี่นึกว่าเขาจะลงมาไงถ้าเขาลงมาพี่ก็แบบ
เขาไม่น่า
ดีเหมือนกันน่ะ
แต่จักรพรรดิมันไม่ค่อยไม่ค่อยตีกันช่วงเนี้ย
แต่จริง ผมผมแค่กำลังกำลังกลัวในสิ่งที่ผมกำลังทำมาลุงคือถ้าผมไปถ่ายเงินแก๊งนู้นแบบเนี้ยแล้วผมกลัวว่าแก๊งใหญ่ๆก็จะมาถ่ายเงินด้วยเหตุผลแบบนี้เหมือนกัน
ตีกันเมืองพังอ่ะ อ่าอ่าอ่ามันก็อาจจะมีมันก็อาจจะมี
เนี่ยเมื่อกี้เอซไถ่ผมผมก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
แต่ถ้ามึง ใช่เหรอไอ้แท็บใส่มึงเหรอ
ถ้าสมมติว่าเอซแบบเขาถ่ายผมด้วยเหตุผลเดียวกับที่ผมไป ไถคนนั้นอะ
ไม่หรอกเอแซไม่ทำเอแซไม่ทำกูมั่นใจว่าเอแซไม่ทำ
แก๊งนั้น
แต่กูกูมองว่ามึงควรไถอ่ะมึงควรแบบหาแก๊งเล็กอ่ะ แบบไถอ่ะมึงเชื่อกูดิรวยไอ้เหี้ยแบบเก็บรายอาทิตย์ก็ได้ไอ้เหี้ยห้าแสนอย่างเงี้ยได้สี่แก๊งก็แบบมึงก็ลองคิดดูดิอาทิตย์ละเท่าไหร่อ่ะ บางทีเราต้องให้พวกนี้มันหาตังค์ให้เว้ยไอ้เหี้ยเมืองมันสงบสุขเกินไปแล้วมันทำงานโดยไม่กลัวใครอ่ะ
แล้ว ลุงครับแล้วถ้าสี่แกงเขารวมตัวมาอันนี้พวกผมอ่ะ
ก็ยับไง
ก็โดนไง
<laughs> มึงก็หาแก๊งเล็กดิที่มึงสู้ได้อ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์ไงดีจีอ่ะดีจีตัวไถนั่นดีจีอ่ะตัวมีตังค์เลยไอ้เหี้ย
โอเคครับ โอ้โห
รีเบอร์ทีวีเลิฟ
ดีจีมันมีกันแค่สิบสองคนเอง
<laughs>
ดีจีมีตังค์เยอะไอ้เหี้ยรถประมูลก็เยอะ
ลุงครับลุงลุงช่วยปลุกไฟคนในแก๊งผมหน่อยได้ไหม
จะไกลอ่ะตอนนี้พวกมึงสู้ใครไม่ได้เลยอะไอ้เหี้ย
คือประเด็น
ดีครับพี่ชายเยยยะ
ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เด็ดลุงคือมันแบบคือบางคนมันแบบตอนแรกก็มีไฟหลังๆมันก็แบบเริ่มหมดไฟกันอะ
มึงไม่อยู่หรือเปล่าไอ้หวังไอ้เหี้ย
ผมไม่ไม่ผมไม่เกี่ยวเลยลุงผมรอมาสามเดือนแล้วลุงผมก็รอพวกมันแบบฟาร์มของด้านของอะ
เกี่ยวมึงมึงเล่นประเทศอื่นเยอะอะไอ้เหี้ยคนที่ตามมึงเขาจะมีไฟหรอ ไอ้เหี้ยถ้ามึงอยากให้คนในแก๊งมีไฟมึงก็ต้องอยู่พวกมันดิ ไว้กิจกรรมในแก๊งก็ไม่มีไอ้เหี้ย มันจะสนุกกันหรอไอ้เหี้ยชีวิตฟาร์มฟาร์มอย่างเดียวอ่ะไอ้สัตว์ เบื่อตายพอดี
ด้วยมันเครื่องจักรครับลุง
มัน
เบื่อครับเบื่อเบื่อเบื่อจริง
มัน มันไม่ได้อ่ะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เบื่อเดไม่เบื่อได้ไงไอ้เหี้ยของก็ไม่พร้อมกันรถก็ไม่มีกัน
มันไม่เกี่ยวว่าของไม่พร้อมหรือว่าอะไรอะตอนพวกมึงสนุกมันก็สนุกไปด้วยกันนะไม่ว่าของจะพร้อมมึงจะรอของพร้อมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยหวังชนะมากไปมันก็ไม่มันหรอก ทำอย่างที่พวกมึงทำดีกว่าไอ้เหี้ยไม่จำเป็นต้องของพร้อมหรอก
เดี๋ยว โอ้ยอย่าว่าหวังช้าเลยลงกันแล้วรถมีอยู่แค่สองคันอะ
เอาสนุกไงให้คนในแก๊งมึงสนุกแค่เนี้ยมันก็สนุกแล้ว
โอ้โห มันสนุกแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็งอมกันเลยเด
งอมแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยจะได้คัดคนไปด้วยว่าใครจะอยู่กับมึง ถ้ามึงอยากปลุกไฟคนในแก๊งมึงก็ต้องอยู่กับพวกมันตลอดอ่ะ มึงเล่นประเทศอื่นเยอะไง
โอ้ผมเพิ่งผมเพิ่งมาเป็นช่วงหลังเองลงผม หายแบบแบบนิ่ง
นั่นแหละ รับคนให้มันครบสี่สิบดิไอ้เหี้ย
ๆอันนี้สามสองแล้วลุง
ถ้ามึงคนสี่สิบ ถ้าสี่สิบคนแล้วออนตลอดอ่ะแค่นี้มันก็สุดแล้วโหดแล้ว
ผม ผมก็อยากรับนะลุงผมก็คัดเรื่อยๆอยู่อะแต่ผมก็แบบพอได้คนใหม่มาแม่งก็แบบเป็นอย่างที่ผมคิดเยอะมากเลยอะ
อ๋อ
แบบแม่งอยู่กับเราแป๊บๆอะ
อืมอืม เนี่ยตอนนี้บ้านใกล้ๆมึงก็มีให้ให้ไถเยอะนะเนี่ยอย่างดีจีอย่างเงี้ยนู่นน่ะไอ้บ้านตรงขอบนู้นก็มีเต็มเลยเฮีย
เอาอีกด้วยอ่ะเอาไงพวกมึงกูว่ามันมีบ้านหลังนึงอะกูกูอยากเล่นมากอะพวกมึงสนใจปะ
สังคมมันบีบอ่ะ มันต้องเอา
สังคมบีบ
ใช่ สังคมมันบีบ
ไอ้พวกมึงอยากเล่นปะกูว่าบ้านมันก็ยังไม่พร้อมเหมือนเราเลยเว้ยเหมือนแบบมวยคู่แบบเหมือนมันเกิดมาเพื่อเราเลยนะเว้ย
ไอ้พวกบ้านใหม่ๆอะบางบางแก๊งเขายังจ่ายไม่ครบเลยพี่เขายังจ่ายค่าบ้านไม่ครบเลยเขาก็สู้เราได้ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะเราไม่มีปัญหาเรื่องบ้านเนี่ย
ถ้ามันยอมอ่ะถ้ามันยอมมึงใช่ป่ะมึงก็เอาตังค์เป็นรายอาทิตย์ก็ได้นู่นนี่นั่น
เพราะเขาต้องฟาร์มด้วยอะ
มึงถ้ามันยอมปุ๊บมึงก็ไปหาแก๊งอื่นต่อแล้วเงี้ยมึงก็ได้เงินเรื่อยๆเว้ยเดี๋ยวมันพร้อมมันก็มาเปิดมึงเอง รอความมันดีกว่าไอ้สัตว์ หาตังค์เรื่อยๆก่อนจะได้มีตังค์ประมูลรถมึงดูดิตอนนี้ประมูลกันอ่ะแก๊งมึงไม่ได้ประมูลนะแต่แก๊งไอ้พวกนั้นอ่ะประมูลกันทุกคนเลยไอ้เหี้ย
ผมเอาเงินไปซื้อรถเข้าแก๊งหมดเลยลุง
อ่าเดี๋ยวกูไปกระลาดก่อนเซิร์ฟมันจะดีเดี๋ยวเจอกัน
ตอนนี้ โอเคครับ
เดี๋ยวเจอกันหลังรี
เฮ้ยนี่นี่นี่ปรึกษาปรึกษาเลย